สวัสดีจ้าอากาเซ่ รีวิววันนี้ไปตลาดต้นตาลจ้าไปตลาดต้นตาล แต่ไม่เจอพี่มาร์ค ไม่เจอพี่มาร์คคืองงมาก ทุกคนรีวิวเจอพี่มาร์คบังเอิญเจอพี่มาร์คแล้วฉันผู้ซึ่งไปตลาดต้นตาลเหมือนกัน ทำไมอะ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้กับฉัน หรือเราไม่มีดวงกันจริงๆคือวันนี้ฉันก็ไปตลาดต้นตาลแต่เราไม่เจอพี่มาร์กอะคืองงมากแม่งงงงงงมาก ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนจริงๆแล้วล่ะ ฉันต้องไปทำบุญวัดไหน ไม่เคยดวงสมพงกับเมนตัวเองเลยฉันงงมากฉันไม่ได้ดวงสมพงกับพี่มาร์กเลยฉัน ป้าวันนี้พี่มาร์คไปตลาดต้นตาลแต่เราไม่เจอ เราจะเป็นลม จะเป็นลม ใจฉันเบื่อยังไงฉันทนไม่ได้ ฉันไม่ไหว